สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะพามาชมปัญหาที่ทำให้ Honda Click i สตาร์ทติด แต่เร่งแล้ววูบวูบนะครับ หลังจากพิจารณาอยู่นานก็ตัดสินใจรื้อ หัวฉีดมาดูนะครับ ที่ตัดสินใจรื้อหัวฉีดมาดูก็เพราะว่าลูกค้าแจ้งมาว่า เคยเปลี่ยนปั๊มติ๊กมาแล้ว แต่อาการนี้ก็ไม่หาย พอรื้อหัวฉีดออกมาดูก็ เจอปัญหาทันทีเลยนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ พบปัญหาว่า หัวฉีดมีความสกปรกอย่างมากเลยนะครับ มันจะมีพวกขี้ดิน มาเกาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มัน อยากให้มองเห็นได้ชัดเจน แต่มันไม่รู้จะทำไงมันมองไม่เห็นกล้องมันไม่ค่อยชัด เอาเป็นว่า รื้อมาที่หัวฉีดก็จะเห็น เป็นคราบเขม่าเกาะอยู่นะครับ ตรงจุดขาวๆนะครับ นะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ มันจะมีขี้ถ้าเรามือลูบๆเราจะพบ จะรู้สึกได้เลยว่ามันสักๆมีเศษขี้ดิน เกาะอยู่มาก เดี๋ยวจะแก้ไขโดยการ ถอดลิ้นเร่งมาล้างทำความสะอาด ถอดหัวฉีดมาล้างทำความสะอาด แล้วก็จะเช็คหัวฉีดว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าเช็คหัวฉีดแล้วใช้ไม่ได้ก็ปัญหานี้ก็จะจบง่ายที่สุดก็คือการ เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ